สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านก็มากันอีกแล้วนะครับสำหรับความรู้คนไทยวันนี้วันอาทิตย์นะครับก็มา พูดคุยกันกับ เอฟ ซี ที่อยู่ประเทศไทยและ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศแน่นอนคุณชัยซิสันกลับจากเชียงใหม่มาแล้วก็พักผ่อนเต็มที่นะครับ ก็สรุปงานว่าตอนนี้เราได้ฟ้องไปแล้วทางนั้นขอปานีประนอมฝรั่งครับปานีประนอม ผมก็บอกว่าอ่าถ้าเธอต้องการปานีประนอมก็มานั่งคุยกันได้ไหมเพราะอะไรเพราะว่าเธอทำร้ายร่างกายภรรยาเธอเองและสองก็คือว่าเธอได้ตบตีญาติพี่น้องของภรรยาเธอด้วยอันนี้ไม่เหมาะสมอย่างอย่างยิ่งนะครับและผมเป็นคนไทยคนหนึ่งที่ไม่ชอบการทำร้ายร่างกายอะไรต่างๆครับถามว่าผิดทั้งสองคู่ไหมมันทะเลาะวิวาทผิดแต่ว่าคนที่ไม่รู้ตาสีตาสาก็คือญาติพี่น้องก็คือหลานสาวเขาโดนตบหน้าไปด้วยอันนี้ผมไม่โอเคผมเลยบอกผมขอฟ้องศาลแล้วก็ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บถ้าคุณทำร้ายร่างกายผมอยากให้คุณเคลียร์ออกจากประเทศนี้ไปเลยเขาบอกโอ้เดี๋ยวทำฉันได้ไหมคุณชัยฉันไม่รู้เรื่องว่าจะทำไงกันบ้างขอให้คุณช่วยเหลือฉันกูจะช่วยอะไรมึงก็มึงตบเขาอ่ะอ่าตบเมียตัวเองโอเคทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันอันนี้ผมไม่มีปัญหาแต่ปัญหาก็คือว่านะครับผมปัญหาก็คือว่าคุณทำร้ายร่างกายคนอื่นก็คือหลานสาว อ่าทำหลานสาวเขาอันนี้ผมก็เลยบอกว่าหลานสาวผมขออนุญาตอ่า จัดเต็มได้ไหมเพราะว่ากรณีนี้ทำร้ายร่างกายสามารถนรเทศก็คือให้ออกจากจากประเทศได้เลยนะครับทางเราก็บอกว่าอ่ะเราก็ไม่สนใจถ้าคุณต้องการไปแต่งงานใหม่มีเมียใหม่ก็ไปแต่งงานที่ต่างประเทศแล้วกันนะไปเอาเอาเอาคนนี้ไปต่างประเทศแต่เราฟ้องนะครับแล้วก็แล้วผมบอกให้หลานสาวของเขาเนี่ยก็ฟ้องด้วยนะครับก็คือทำร้ายร่างกายเราแจ้งความเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเมื่อแจ้งความเรียบร้อยหมดแล้วผมเลยบอกว่าอ่ะตามนี้ด้วยกันผมเล่นจัดหนักนะครับเพราะว่าผมไม่ชอบว่าที่ฝรั่งมาที่นี่แล้วมามาก่างประเทศไทยนะเพราะคนไทยก็คือประเทศของเราเรายังไม่ประกางประเทศเขาเลยครับเพราะฉะนั้นเราก็อ่า อ่าผมก็เลยบอกขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตที่จะ ช่วยเหลือเต็มที่แล้วก็ช่วยเหลือคนไทยในการที่โดนตบตบตีทำร้ายร่างกายถ้าถูกผมช่วยถ้าผิดรับผิดชอบเองผมไม่ช่วยอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะสำหรับ เอฟ ซี ที่อยู่ประเทศไทยเราเป็นคนไทยนะครับ เอฟ ซี เราเป็นคนไทยทำไมต้องให้ให้ให้เกียรติเราให้เกียรติฝรั่งที่มาอยู่บ้านประเทศไทยแล้วนะให้เกียรติเขามาอยู่แบบว่า respect ประเทศไทยแต่ไม่ใช่มาดูหมิ่นดูถูกประเทศไทยแล้วบอกว่าประเทศไทยผู้หญิงก็มันเหมือนมันฉันนี่ดิกนิ้วมาได้เลยดิกนิ้วมาได้เลยอันนี้มึงไปใช้กับพ่อแม่มึงกันนะครับมึงไปใช้กับญาติพี่น้องมึงกันนะแต่ที่นี่นะที่นี่ประเทศไทยนะครับไม่ใช่ว่าคุณจะดิกนิ้วใส่ใส่ผู้หญิงไทยเต็กมามาหาฉันแป๊กมามาหาฉันอันนี้ไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นการทำร้ายร่างกายผมจับหนักนะก็คือว่าแจ้งความเรียบร้อยก็ขอขึ้นศาลก็จะเอาเต็มที่ก็คืออยากที่สูงที่สุดคือเนเทศกลับประเทศเลยอันนี้เราจะจัดให้นะครับอันนี้สำหรับตัวนี้นะสำหรับคนไทยที่ ที่ต้องการมีปัญหาเรื่องสามารถปรึกษาหารือคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ได้ในจุดนี้นะในจุดนี้ก็สามารถปรึกษาหารือได้นะครับท่านไหนที่ดูไลฟ์สดคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์บ่อยๆเนี่ยจะรู้ว่าเออคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ช่วยเหลือคนไทยนะแล้วก็สิ่งสำคัญสุดคือต้องพูดความจริงออกมาเท่านั้นถ้าถ้า เอฟ ซี ไม่พูดความจริงเราจะช่วยเหลือคุณคุณได้ไหมไม่ใช่ว่าจะเอาความดีใส่ตัวเองเอาความเลวใส่ตัวคนอื่นอันนี้ก็ไม่ได้นะครับ เอฟ ซี นะหลายๆท่านที่ดูไลฟ์สดคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์สิ่งไหนที่ผมช่วยได้คนไทยที่อยู่ประเทศไทยนะครับผมเป็นเรื่องจริงเป็นความจริงผมช่วยเต็มที่นะครับแต่สำหรับข้ามาโกหกโกเท็จนะครับผมขอไปที่อื่นแล้วกันครับอันนี้ผมไม่ชอบเลยนะครับผมผมจะไม่ชอบเลยที่คนไทยบางคนไทยต้องบอกว่าคุณไทยคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ทำงานจุดนี้มาประมาณสิบเก้าปีแล้วแน่นอนผมรู้จุด เกือบทุกจุดของคนไทยที่มาดีและไม่มาดีมาเห็นกับตัวแล้วมีถูกทำร้ายร่างกายจริงก็มีไม่ใช่ไม่มีนะครับผม วันนี้ขออนุญาตส่งงานนะครับวันนี้ผมได้เอกสารมาจาก ลูกค้าที่เดินเรื่อง นี่นะครับผมส่งมาให้ผมเนาะ ลูกค้าที่เดินเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองนะเป็นผู้รับมรดกนะครับแล้วก็เป็นสัญญาสามีภรรยาที่ส่งกลับมานะครับนี่เขาส่งมาให้ผมว่าถ้าสามีเขาเสียชีวิตน่ะจะเป็นทรัพย์สินเงินทองที่อยู่ประเทศไทยเป็นของภรรยาผู้เดียวนะครับเนาะโอเคนะครับผมอันนี้ก็มาจากต่างประเทศ <coughs> ต่างประเทศประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับส่งมาให้นะครับนี่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ส่งมาให้ข้างหลังเนาะก็เกี่ยวกับ <coughs> เกี่ยวกับการขายบ้านนะครับการขายบ้านนะครับแล้วก็ เรามีทีมงานที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์การขายบ้านว่า เราเป็นคนขายบ้านให้เพราะว่า เราเราเป็นคนขายบ้านให้สมมติฝรั่งมาอยู่ที่ ประเทศไทยเนี่ยแล้วก็มีบ้านเช่าอยู่ที่ต่างประเทศแล้วไม่อยากจะกลับไปที่นั่นอยากจะขายบ้านเรามีทีมงานทนายความนะครับของเราที่อยู่ประเทศนั้นขายบ้านให้ด้วยนะครับก็ส่งมาให้เราแล้วนะครับเอกสารสัญญาการขายบ้านต่างๆเรามีการ บริษัทที่เขาขายบ้านให้ด้วยที่อยู่ต่างประเทศจัดการให้โดยที่คุณไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปที่ต่างประเทศเลยนะครับแล้วก็มี <coughs> เอกสารแปลเอกสารแปลคุณชัยรับแปลไหมรับครับผมก็ยังมีเอกสารแปลนะครับนี่นะส่งมาให้ทางเรานะครับเอกสารแปลที่จะเป็นทะเบียนสมรสเอ่ยใบมรณบัตรเอ่ย <coughs> หรือว่าอะไรต่างๆก็สามารถแปลได้อันนี้เราเดินเรื่องนะครับให้กับ เอฟ ซี ที่ประเทศไทยนะครับที่ไม่ต้องแปลภาษาก็ส่งให้ทางทีมงานคุณชัยซื่อแทนด้วยนะครับผม นะใครมีคำถามสามารถถามได้ เอฟ ซี ตอนนี้วันอาทิตย์นะ <coughs> สามารถถามผมได้นะครับอ่ะใครมีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็สามารถถามได้เลยนะครับ เอฟ ซี มีข้อไหนถามมาเลยนะครับวันนี้วันอาทิตย์อ่าวันอาทิตย์ฟรีสไตล์นะครับสามารถถามเราได้นะครับถ้าผมรู้ผมตอบถ้าผมไม่รู้ผมขอเก็บเป็นการบ้านนะครับผมสำหรับช่องทางนี้สวัสดีครับคุณสานินาพลอยนะครับก็เป็น เอฟ ซี หลายๆคนที่เข้ามาดูไลฟ์สด <coughs> คุณชายสวิตเซอร์แลนด์นะครับผม ขออนุญาตดื่มน้ำชาไปด้วยนะ เอฟ ซี นะเพราะว่า <coughs> จังหวัดน่านตอนนี้หนาว <coughs> นะครับผมเราเนี่ยเป็นคนไทยด้วยกัน เอฟ ซี เราเป็นคนไทยด้วยกันไม่ใช่ว่ามาฝรั่งมาปุ๊บเนี่ยเขาเป็นฝรั่งของคุณชัยแล้วไง ผมถามว่าแล้วไงเหมือนผมคุยกับแฟนเขาเนี่ยเป็นคนอ่าคนต่างประเทศใช่ไหมอ่าฉันเป็นคนประเทศนี้นะสวิตเซอร์แลนด์นะเยอรมันนะผมบอกแล้วไง ก็ฉันเป็นคนประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไงแล้วไงล่ะเดี๋ยวมึงมาพึ่งพาอาศัยบ้านกูอยู่เนี่ย แล้วไง เออ แล้วถ้าฉันไปทำผิดที่ประเทศเธอบ้างอ่ะ เธอก็ในประเทศฉันกลับประเทศไทยอย่างเดียวเออประเทศไทยอย่างเดียวและตอนนี้เธอทำผิดฉันก็มีสิทธิ์ที่จะเนรเทศก็ขึ้นศาลให้เนรเทศกลับประเทศไปสิทำผิดกฎหมายอ่ะ <coughs> ถูกต้องไหมล่ะ ผมไม่สนใจเขาเป็นหาเหวมาจากไหนผมสนใจจริงว่าผมจะช่วยเหลือคนไทยยังไงดีให้อะไรให้มีความรับมียุติธรรมกับคนไทยที่สุดไม่ใช่คนไทยมาอ่ามามาไงต้องกราบไม่ไหว้ฝรั่งฝรั่งไม่ใช่พ่อแม่คุณเนี่ยอ่าคุณนิอ่าเดี๋ยวนะคุณทนิสารานะครับสวัสดีครับคุณชายจากเดนมาร์กค่ะสวัสดีครับผมแล้วก็คุณ คุณพลอยจากประเทศอังกฤษค่ะสวัสดีครับเนาะผมไม่ใช่พ่อแม่ผมผมไม่สนใจนะครับผมคือสิ่งไหนที่ผมช่วยได้คนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับผมก็ช่วยได้นะครับ <coughs> คุณสมสมพรนะครับสวัสดีค่ะนะครับผมสวัสดีครับผมคุณติงวราพรสวัสดีคุณชัยและทีมงานค่ะสวัสดีครับผมนะคือผมเป็นคนที่ทำงานจริงๆสิ่งไหนโอเคผมว่าโอเคนะสิ่งไหนผู้หญิงไทยผิดก็ผิดผมก็ไม่ช่วย จะไม่ให้ผมช่วยคนผิดผมก็ไม่เอาแต่สิ่งไหนที่ถูกนะครับแล้วจริงๆมันโดนจริงอ่ะผมก็รับเรื่องนะครับเพราะว่าทุกจังหวัดเรามีทีมงานทนายความที่นั่นบอกคุณชัยมีจังหวัดไหนมามีทุกจังหวัดแหละ เอฟ ซี มีทุกจังหวัดทำไมคนไทยต้องยอมฝรั่งผมไม่เข้าใจ เอฟ ซี ลองเขียนมาข้างในสิทำไมคนไทยถึงยอมฝรั่ง เพราะอะไรอยู่ประเทศเราจะยอมทำไมล่ะ นะครับผม นะครับคุณ สมปรารถนานะครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีครับผม ผมไม่ยอมยอมใครนะครับถ้าเราถูกไม่ต้องยอมใครแต่ถ้าเราผิดคุณบัวสวัสดีครับผม แต่ถ้าเราผิดนะครับผมเราขอโทษ นะครับตอนนี้เมื่อวานมีฝรั่งคนชาวเยอรมันโทรมาหาผม <coughs> จากภาคอีสานบอกว่าคุณชัยก็พูดภาษาเยอรมันกันนะครับบอกว่าตอนนี้ฉันมีปัญหากับเมียฉันทำไมหรอเมียฉันน่ะอ่ะคนไทยไม่ใช่จะดีทุกคนนะ นะฮะไม่ใช่จะดีทุกคนเมียฉันเนี่ยนะเขาบอก เอ่อเขาพูดภาษาเยอรมันกับผมก็คุยกันเขาก็บอกว่าอ่าเมียผมเนี่ย เอาบ้านไปจำนอง เอารถไปจำนองเพราะเล่นการพนัน ผมกลัวมากจะทำยังไงดีอ่ะ อ่าผมกลัวมากตอนนี้เมียผมเอาไปจำนองเอานู่นนี่ผมผมอุตส่าห์ขายบ้านที่เยอรมนีมาซื้อบ้านให้แต่เมียผมติดการพนันเออเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะ เอฟ ซี สวัสดีครับสวัสดีครับคุณชัยราชชมจากสิงห์บุรีค่ะสวัสดีครับผม ผมเลยว่าอ่ะถ้าเป็นอย่างนั้นสำคัญก็ก็ต้องปรึกษาทีมงานทนายความ ผมก็มีที่ ภาคอีสานก็คุยกันเปิดกล้องกันสามคนเป็น chat room นะครับผมก็คุยกันคุณเศรษ สีไก่นะครับสวัสดีค่ะคุณชายสวัสดีครับผม คุณสุริยาใช่ไหมสุชิตาเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง สุชิลาอ่าโทษทีถ้าอ่านผิดขอโทษนะครับผมก็สวัสดีคุณชายสวัสดีครับผม ผมก็เลยบอกว่านั้นก็เรามาคุยกันไหม ก็เปิดกล้องคุยกับทนายผมเป็นคนแปลภาษาเยอรมันให้ คุยไปคุยมาก็ประเด็นก็คือว่าเมียชอบเล่นการพนันมาก นะฮะชอบเล่นการพนันมากแล้วสามีอายุหกสิบห้าแล้วนะปลดเกษียณแล้วก็มาที่ประเทศไทยนะครับ คุณแสงดาวสวัสดีครับผม พอมาประเทศไทยทุกอย่างเลิศเลิศหรูทุกอย่างดีพอไปมาไปมาปุ๊บติดการพนันพอติดการพนันจะเล่นหวยเอ่ยได้นู่นนี่ต่างๆเอ่ยนะครับผมคุณบัวฟังแล้วได้ความรู้ค่ะขอบคุณมากค่ะยินดีครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับนะจากนั้นปุ๊บก็ไปติดผู้ชายผู้ชายไทยอีกคนหนึ่งอ่าอ่านี่แก่กว่าอันนี้ยังอยากได้ผู้ชายหนุ่มๆอ่ะผมเข้าใจอันไหนดีผมก็พูดดีนะอันไหนผู้หญิงเสียเสียผมก็พูดบอกว่าไม่ดีก็คือไม่ดีและตัวเองไปติดผู้ชายก็เอาเงินไปให้ผู้ชายผู้ชายมีปัญหาเรื่องการเงินต่างๆก็เอาบ้านไปจำนองเอารถไปเอานู่นเอานี่ต่างๆและสามีตัวเองอ่ะคุณที่เขาขายบ้านจากประเทศเยอรมนีแล้วมาอยู่กินกับคุณน่ะทำไมคุณไม่คิดนะครับผม คุณลินดิ้งครับผมอ่าสวัสดีครับผมคุณครัว โคหวันใช่ไหม ลุนดิ้งนะทักทายจ้าถ้าผมอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับผม ผมบอกว่าแบบนี้ไม่โอเคผมบอกว่าผมขอคุยผมขอคุยได้ไหม ก็ขอคุยกับผู้ชายผู้ชายก็ เปิดกล้องแล้วก็เปิดกล้องมาคุยแล้วมีทีมงานทนายความผมด้วยผมแปลเป็นภาษาเยอรมันให้นะครับแล้วก็คุยกันจนเข้าใจว่าภรรยาเนี่ยเอาตัวนี้ไปเยอะนะครับผม แล้วตอนนี้ภรรยาก็อยากจะ ก็อยากจะอะไร อยากได้เงินเธอต้องเอาเงินให้ฉันนะเธอต้องเอาเงินให้ฉันเธอเงินฉันนะอันนี้ผมก็เข้าใจผมเข้าใจนะสิ่งนี้ผมก็เข้าใจอยู่ว่าเออเพราะอะไรแล้วก็ผู้ชายก็ไปมีคนใหม่อีกมันผิดทั้งสองคนมันไม่ใช่ถูกคนเดียวนะผู้ชายก็มีคนหนึ่งที่เป็นแฟนใหม่อ่ะผมก็อ่ะคุณก็ผิดเขาก็ผิดไอ้ที่เป็นชู้กันน่ะเล่นกันไม่ได้แล้วพูดกันแบบจริงๆนะสิ่งสำคัญในตอนนี้คุณอยากจะอยู่ใครล่ะ คุณอยากจะอยู่กับแฟนเก่าหรือคุณอยากจะอยู่แฟนใหม่อ่ะฝรั่งนะคนเยอรมนีนะครับผมอ่ะเขาบอกว่าผมอยากอยู่กับแฟนใหม่ครับโอเคเข้าใจไอ้แล้วก็เมียผมผมผมก็เลยเดี๋ยวผมคุยกับสามีปุ๊บเรียบร้อยปุ๊บผมก็โทรกลับหาเมียแล้วคุณน่ะต้องการอยู่กับใครล่ะ ผมเออหนูหนูต้องการอยู่กับสามีใหม่เขาโอเคนั่นก็หย่าร้างกันซะ ไม่เห็นจะมีอะไรแต่หนูอยากได้เงินก่อนเขาตายมันจะตายได้ไงอ่ะเพราะตอนนี้คุณก็มีแฟนใหม่แล้วเขาก็มีเมียใหม่แล้วเขาอยากอยู่คนต่างคนต่างอยู่ก็เลิกลาไปสิก็ฟ้องหย่าซึ่งกันและกัน เออแต่หนูเอาเอาบ้านไปค้ำเออบ้านไปจำนองไม่อยู่นี่คุณเอาเงินไปที่ไหนเป็นยังไงเพราะฝรั่งสามารถฟ้องคุณได้ว่าคุณเอาบ้านไปจำนองไว้เอาที่ดินไปจำนองรถกันยังเอาเข้าไฟแนนซ์เลยไปทำอะไรเงินน่ะเออเออ คุณ กล้องเขามีทุกอย่าง คุณจูบกับแฟนคนใหม่ที่มาส่งคุณเขาก็มีกล้องเขาไม่ได้โง่นะครับฝรั่งไม่ได้โง่นะครับ คุณก็รู้ว่าเขามีแฟนใหม่ต่างคนต่างมีก็ผิดทั้งสองคน ถูกต้องไหมอันนี้เอาเรื่องกันไม่ได้ มันผิดทั้งสองคนอ่ะไอ้ข้อแม้เนี่ยว่าจะเล่นชู้กันไม่ได้แล้ว ตอนนี้ต้องการอะไร ผมก็ถามเมียว่าต้องการต้องการอะไรหย่าร้างไม่อยากหย่าร้างอ่ะไม่อยากหย่าร้างแต่แฟนแฟนคุณสามีคุณเขาไม่อยากอยู่ด้วยแล้วเพราะมีคนใหม่แล้วต่างคนต่างผิด ผมไม่เข้าใครออกใครนะ อ่ะตอนเนี้ย คุณต้องการที่จะ หย่าร้างไหมถ้าไม่หย่าร้างอ่ะผู้ชายอยากหย่าร้าง เพราะเขาก็มีคนใหม่แล้ว คุณก็มีคนใหม่แล้วต่างคนต่างผิดหย่าร้างไหม ผู้หญิงไม่อยากหย่าผู้ชายอยากหย่าเอาไงกันแน่ ถ้าหย่าร้างแบบว่าปานีประนอมกันมันจะเสียเงินน้อยกว่านี้ แต่ไม่หย่าไม่หย่าร้างปานีประนอมหนึ่ง <coughs> เอฟ ซี ฟังผมดีๆนะครับ คนที่ทำผิดอย่างเงี้ย ที่เอาบ้านไปจำนองเขาไฟเข้าไฟแนนซ์อะไรต่างๆหนึ่งบ้านหลังนี้สามีคุณสามารถอยู่ที่นี่ได้เพราะเป็นเงินเขาเพราะเงินสลิปเงินผมดูหมดแล้วเป็นเงินเขาหมดเลย ไม่ใช่ว่าผู้หญิงไทยจะเอาเอาเงินอย่างเดียวเงินกูชื่อกูไว้อย่างงู้นงี้เขามีสิทธิ์ฟ้องได้ เอฟ ซี เพราะว่าเป็นชื่อเขาไม่ใช่ว่าคุณบอกว่าด้วยความเสน่หาไอ้เรื่องพวกนี้คุณลืมได้แล้วมันจะมีข้อแม้หลายๆอย่างที่เรียกความเสน่หามันใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ปัญหาคือว่าแบบไหนต้องเข้าใจก่อนว่าแบบไหน สลิปเงินที่เขาโอนมาให้เงินจากประเทศเยอรมนีนะครับที่เขาขายบ้านมาให้โอนมาทุกอย่างเขาโอนเข้าบัญชีบัญชีภรรยาเขามีสิทธิ์ได้คืนนะ ถ้าฟ้องมาได้นะครับผมอย่างน้อยก็ครึ่งครึ่งห้าสิบห้าสิบ แล้วคุณเอาไปเนี่ยคุณเอาไปเนี่ยโดยที่คุณ <coughs> โดยที่คุณปลอมแปลงเอกสารน่ะมันก็ผิดอยู่แล้ว นะครับผมเพราะว่าเขาเป็นสามีเขาต้องเซ็นเหมือนกัน แล้วคุณเอาอะไรเซ็นจากไหนมาหนึ่งปลอมแปลงเอกสารผมบอกว่าคุณปลอมแปลงเอกสารนะอันนี้ผิด ทุกอย่างปลอมแปลงเอกสารผิดนะครับคุณจะเอาไงดีอันนี้ผู้หญิงเป็นผิดเลยผิดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะเราคุยกับทางทนายเรียบร้อยมาแล้วจะปานีประนอมหย่าร้างไหมหรือ ต้องขึ้นศาลหย่าร้าง เขาว่าไปมาไปมาไปมาแต่ผู้หญิงผู้หญิง ผมฟังเลยนะผมไม่เข้าใครออกใครนะ ถ้าผมฟังนะมันผิดทั้งสองคนไอ้ผู้ชายก็ผิดไอ้ผู้หญิงก็ผิดแต่สิ่งที่ผมช่วยได้ว่าแก้ปัญหาคือปานีประนอมกันซะอันนี้เงินจะน้อยสุดที่ไม่ต้องจ่ายค่าศาลค่านู่นก็ไปหย่าร้างกันปานีประนอมขึ้นก็ใช้ทนายทั้งสองฝ่ายก็ได้แล้วแต่ถ้าไว้ใจผมนะถ้าไม่ไว้ใจก็ใช้ทนายทั้งสองฝ่ายคุณก็สู้มาเราก็สู้ไปฮะ ก็เข้าใจอยู่ว่าต่างคนแต่ไม่รักใคร่กันแล้วอันนี้มันเสียใจคือมาจากต่างประเทศคุณทำงานด้วยกันมาสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีผลสุดท้ายปุ๊บมาแตกแยกที่ที่ประเทศไทยอันนี้ผมพยายามที่จะพูดหลายๆอย่างและสำคัญที่สุดสัญญาสามีภรรยาไม่ได้ทำกันผมบอกทำไมไม่ทำสัญญาสามีภรรยาคุณเสียเปรียบเขาแล้วเห็นไหม แต่ นะครับผม ผู้หญิงก็ผิดจริงๆเพราะว่าเอาไปจำนองหรือเอาไปต่างๆไปปลอมแปลงลายเซ็นเขาอันนี้ก็ผิด เขาสามารถแจ้งความได้ ผมบอกแล้วผมไม่เข้าไม่เข้าใครออกใครผู้ชายก็ผิดชื่อผู้ชายก็ผิดคือเล่นชู้แต่ผู้หญิงก็เล่นก่อนมันผิดทั้งสองฝ่าย มันผิดทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงคุณอยู่ที่ ประเทศเยอรมนีทำงานด้วยกันรักใคร่กันจนคุณบินมาประเทศไทยนะครับบินมาที่ประเทศไทยนะครับประเทศไทยมาใจแตกตอนแก่แล้วมีความสุขไหม มีความสุขไหมมันไม่มีความสุข ฮะ มันไม่มีความสุขไอ้ผู้ชายก็ไม่มีความสุขไอ้ผู้หญิงก็ไม่มีความสุข ไม่ใจแตกตอนแก่เนี่ยนะ นะครับเอาง่ายๆคุณผู้ชายนะผมซื้อกินนะซื้อกินผู้หญิงซื้อกินจบกลับบ้านจบเท่านั้นนะเอาจริงๆนะเอาจริงๆ ดีกว่าไหม <coughs> ผมเป็นเป็นลูกผู้ชายนะอยากซื้อกินก็จบเท่านั้นกลับบ้านเวลา ผู้หญิงสมัยก็ซื้อกินได้ผู้ชายสมัยนี้ก็ซื้อกินได้จบเท่านั้นไม่จะมาเลี้ยงเลี้ยงเนี่ยมันเสียเงินเสียดายเงินเยอะแยะมากมายถูกต้องไหมล่ะ เออ ถูกไหม เอฟ ซี เอาผมพูดเหมือนง่ายๆเลยนะ เอาเอาด้วยใจนะแต่ไม่ใช่ว่าคุณมาปุ๊บเนี่ยคุณมาปุ๊บก็เออเจอผู้ชายที่เอาใจดีกว่าเพราะเข้าใจฝรั่งฝรั่งสไตล์ฝรั่งเขาไม่ค่อยเอาใจมากเท่าไหร่หรอกผมเข้าใจนะครับแต่ผู้หญิงไทยยังชอบที่เอาใจใส่ที่ยังรักใคร่คิดถึงอย่างงู้นนี้เขาเรียกความรักครั้งแรกมาอีกครั้ง นั่นแหละคือปัญหาต่างคนก็ต่างผิดเพราะฉะนั้น จะมีสองอย่างสองประเด็นคือหนึ่งการขึ้นศาล ผู้ชายฟ้องผู้หญิงขอเงินคืนผมก็บอกเขานะสามีคุณสามารถฟ้องคุณแล้วขอเงินคืนได้นะครับเหมือนคุณมาเอาเงินเนี้ยไปร่วมกันแล้วก็คุณไปจำนองที่หรือคุณเขาเอารถไปเข้าไฟแนนซ์แล้วผ่อนยังไม่หมดคุณไปเฝ้า เข้าไฟแนนซ์แล้วอันนี้คือปัญหาที่เขาก็จ่ายเหมือนกันแล้วคันนี้ก็จ่ายเหมือนกันทุกรายเดือนเนี่ยเพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะได้คืนนะครับทั้งที่ดินทั้งบ้านทั้งอะไรต่างๆเขามีสิทธิ์ได้คืนพ่อเขามีเอกสารในการโอนไปให้คุณหมดแล้วเขามีสิทธิ์ได้คืนถ้าคุณบอกว่าด้วยความเสน่หาค่ะเดี๋ยวก็รู้กันทางศาลว่าด้วยความเสน่หาคืออะไรนะครับอันนี้คือความรู้สำหรับคนไทยนะครับความรู้สำหรับคนไทยอันไหนถูกก็ว่าถูกอันไหนผิดก็ว่าผิดไปตามขั้นตอนของอาทางศาลแล้วกันครับคือถ้าสิ่งที่ไหนเป็นไปได้ก็คือ อามาพูดคุยกันซะนะครับมานั่งจับเข่าคุยกันแล้วแก้ปัญหาต่างคนก็ต่างแยกทางกันนะครับแต่ผู้ชายไม่อยากจะไม่อยากที่จะ อยู่กับผู้หญิงแล้วเพราะเขาเขาเห็นผู้หญิงเริ่มต้นก่อนเขาก็มีบ้างอันนี้ผมคิดว่าก็ไม่ผิดสำหรับเขานะ อยู่กินด้วยกันแล้วคุณไปมีใหม่เนี่ยนะผู้ชายอยู่บ้านแงกกูก็หาใหม่ดีกว่าอันนี้เป็นของธรรมดานะครับผมอันไหนถูกว่าถูกอันไหนผิดว่าผิดแต่ทีนี้ทั้งสองคนเรื่องชู้เนี่ยชู้สาวไม่สามารถที่จะเล่นกันได้แล้ว โอเคไหม เนาะเรื่องนี้ไม่ได้แล้ว เรื่องเกี่ยวกับสัญญาสามีภรรยา บางคนถามว่าคุณชัยครับสัญญาสัญญาสามีภรรยามันเกี่ยวข้องอะไร <coughs> ทำไมคุณลูกค้าของคุณชัยเยอะแยะมากมายมาทำสัญญาสามีภรรยา การทำสัญญาสามีภรรยาฟังกับ เอฟ ซี นะครับผมพูดอีกครั้งหนึ่ง นะครับผมก็คือว่าการทำสัญญาสามีภรรยาเพื่อสำหรับคุณอยู่ที่นี่ประเทศไทยนะหรือต่างประเทศว่าเฮ้ยฉันมีทรัพย์สินเงินทองที่ประเทศไทยเยอะแยะมากมายแล้วได้ทรัพย์สินเงินทองจากแม่มาญาติพี่น้องมาเป็นของปู่ย่าตายายมาไม่อยากให้จับแฟน ก็ทำสัญญาสามีภรรยาซะว่าหนึ่ง ไอ้ที่บ้านของคุณทุกสิ่งทุกอย่างของคุณนะครับผมขอให้สามีคุณสละสิทธิ์ทุกอย่างเป็นของคุณคนเดียว เพราะอะไรถ้าหย่าร้างขึ้นมาปุ๊บมีปัญหาแน่นอนเขาขอคืนขอนู่นขอนี่ต่างๆเพราะสาก็จะเรื่องบ้านเรื่องอะไรต่างสามีต้องเซ็นที่ดินต้องเซ็นด้วย <coughs> เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ขอทำสัญญาสามีสามีภรรยาว่าสามีจะไม่มีสิทธิ์ในด้านเรื่องทรัพย์สินเงินทองที่ดินก่อนหน้านั้นหรือการที่เขาโอนเงินมาให้ขอเป็นของขวัญให้คุณอันนี้ผมบอกตลอดเวลาเนี่ยเต็มเลย เอฟ ซี นี่ก็ส่งมาฮะสัญญาสัญญาสามีภรรยาถามว่าคุณชัยสัญญาสามีภรรยาราคาเท่าไหร่สองหมื่นห้าพันจบนะครับเป็นภาษาเยอรมันภาษาฝรั่งเศสภาษาอังกฤษก็ได้นะครับจากนั้นก็มีภาษาไทยกำกับด้วยนะครับนี่นอตารี่นะครับแซมปั้งนะครับอันนี้สำหรับประเทศไทยป้องกันคุณแล้วจะมีอีกหนึ่งฉบับคือคือเป็นฉบับหนึ่งที่เป็นภาษาเยอรมันฝรั่งเศสหรือภาษาอิตาลีก็ได้นะครับภาษาอังกฤษก็ได้นะครับก็คือให้เซ็นกันคือสัญญาสามีภรรยาตามกฎหมายของประเทศนู้นด้วยนะครับผมเพื่อป้องกันไม่ให้สามีสมมุติเขาไม่มีชู้คนนู้นคนนี้แล้วพอหย่าร้างคุณก็คุณบอกว่าอ่ะหรือป้องกันลูกลูกสมมุติสามีสาสามีของคุณเสียชีวิตน่ะลูก ลูกของสามีลูกติดของสามีจะมายึดขอส่งแบ่งที่ประเทศไทยด้วยอันนี้ป้องกันไว้ก่อนนะครับแนะนำว่าป้องกันนะครับผมอันนี้ทำนะครับ เอฟ ซี แนะนำว่าทำราคานี้มันสองหมื่นห้าพันแต่ว่าควบคุมหลายล้านอันแนะนำว่าให้ทำและเป็นภาษาของคุณด้วยที่อยู่ประเทศต่างประเทศด้วยแล้วภาษาไทยก็มีกำกับให้ด้วยนะครับอ่ะข้อต่อไปเรียกร้องมาเยอะแยะมากมายใน เอฟ ซี ก็คือว่าเกี่ยวกับนะครับผมคนไทยที่อยู่ต่างประเทศอ่ะ อ่ะฟังกันดีๆ เอฟ ซี คนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับผม <coughs> นะฟังนะครับผม ฟังคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ เอฟ ซี อ่ะคนไทยที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่คนเดียวไม่มีญาติพี่น้องหย่าร้างกับสามีแล้วและถามว่าคุณชัยคะอ่ะคุณชัยคะถ้าพี่ตายน่ะทรัพย์สินเงินทองนี้จะเป็นของใครเออ เอ๊ะมันก็น่าสนใจนะ เอฟ ซี น่าสนใจที่จะอ่าอ่าเรื่องนี้ผมก็มีผมก็ให้ทีมงานทนายความของผมนะที่ต่างประเทศ <coughs> ประเทศเยอรมนีเอ่ยประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะฝรั่งเศสก็ให้ตอบคำถามนี้มานะครับผม <coughs> คำตอบก็คือว่า ถ้า คุณอยู่ที่ต่างประเทศอ่ะฟังสาวที่อยู่ต่างประเทศนะ ให้ทำพินัยกรรมฉบับหนึ่ง นี่คือคำตอบที่ดีที่สุด นะครับให้ทำพินัยกรรมฉบับหนึ่ง จะให้ผมร่างให้ก็ได้ นะครับผมให้ผมร่างให้ก็ได้ <coughs> เป็นภาษานั้นก็ได้แล้วแต่คุณนะครับผม ว่าพินัยกรรมฉบับนี้ฟังกันดีๆ เอฟ ซี พินัยกรรมฉบับนี้นะครับผมทำให้กับลูกคุณ โอเคไหม ที่อยู่ประเทศไทย เพราะว่าถ้าคุณไม่ทำตัวนี้จะมีปัญหาตามหลังมา จะตกทอดเป็นของมรดกของทางศาลเออทางรัฐบาลเพราะคุณไม่ได้แจ้งว่าใครเป็นใครบ้างบางคนไม่ได้บอกว่ามีลูกมีเต้าอะไรต่างๆนะบางคนไม่เคยบอกเลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณเสียชีวิตก็เป็นของทรัพย์สินทองของรัฐบาลไปเลย โอเคไหม เพราะฉะนั้นคุณต้องทำพินัยกรรมฉบับหนึ่งข้าพเจ้าชื่อนี้ชื่อนี้ยังมีสติภาวะที่ดีอยู่แล้วก็เขียนพินัยกรรมนี้เพื่อให้ลูกข้าพเจ้าชื่อนี้จุดๆๆเข้าใจไหมได้รับพินัยกรรมต่อก็คือมีอะไรบ้างเงินธนาคารนะครับเงินปันสินกับเอ่อเงินเอ่อเงินแม่เอ่อเงินเกษียณของข้าพเจ้าเงินต่างๆทรัพย์สินเงินทองของพระเจ้าที่ต่างประเทศให้กับลูกคนเดียว อันนี้ต้องทำ สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศและไม่มีญาติพี่น้อง ถ้ามีทรัพย์สินเงินทองขอให้ทำพินัยกรรมฉบับนี้ จะให้คุณชัยทำก็ได้หรือทำเองก็ได้แล้วแต่คุณแต่ผมแนะนำว่าให้ทางเราทำเพราะผมจะปิดทุกอย่างหมดเลยปิดข้อหนึ่งข้อสองข้อสามสี่ข้อห้าทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยเพื่อให้คุณแล้วก็มีพาสปอร์ตของลูกชายคุณลูกสาวคุณใส่เข้าไปข้างในด้วยมีที่อยู่มีข้อติดต่อด้วยทางอีเมลเบอร์โทรศัพท์ต่างๆก็ได้ อันนี้ต้องทำสำหรับสาวไทยผู้หญิงไทยที่อยู่ต่างประเทศ เข้าใจไหมครับผม อันนี้ถามมาผมตอบตอบกลับนะว่าต้องทำพินัยกรรมและพินัยกรรมคุณสามารถฝากไว้ที่นั่นได้ที่ต่างประเทศได้เดี๋ยวค่อยบอกว่าคุณอยู่ที่ไหนแล้วผมจะหาที่อยู่ให้ว่าไปฝากที่ไหนได้เช่นประเทศไทยฝากที่อำเภอได้ถูกต้องไหมที่ต่างประเทศฝากที่ไหนผมก็ต้องรู้ที่อยู่ของคุณเมืองที่ของคุณจากนั้นผมต้องหาข้อมูลว่าฝากที่ไหนได้โอเคไหม เคลียร์ไหมอันนี้สำหรับสาวไทยที่อยู่ต่างประเทศอยู่คนเดียวมีลูกเต้าอยู่ที่ประเทศไทยแล้วกลัวว่าเอ๊ สักวันหนึ่งถ้าฉันตายขึ้นไปเนี่ยเพราะบางคนก็ตายแบบไม่รู้เรื่องนะตายที่บ้านเป็นทั้งอาทิตย์จนเน่าแล้วน่ะนะอืดเน่าเลยแล้วไม่รู้เรื่องว่าทรัพย์สินเงินทองของฉันที่อยู่ต่างประเทศน่ะเงินต่างๆที่อยู่ต่างประเทศทำมาอยากให้ลูกแล้วลูกจะได้ยังไงอันนี้ข้อคิดเหมือนกัน เอฟ ซี นะครับข้อคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะทำไงดีแก้ปัญหาจุดนี้นะครับ เอฟ ซี เนาะแก้ปัญหาจุดนี้จะทำไงดีเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ทุกท่านครับเรามาเรียนรู้เรื่องนี้ว่าสาวไทยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยนะครับสมควรหนักที่จะทำพินัยกรรมนะครับพินัยกรรมให้กับลูกหลานของคุณที่อยู่ประเทศไทย แล้วยังไงต่อถ้าข้าคุณชายถ้าฉันตายแล้วเนี่ยถ้าป้าตายทำไงก่อก็มีพินัยกรรมเขาจะมีเอกสารมาหาลูกชายลูกสาวคนที่ประเทศไทยเพราะพินัยกรรมเขียนระบุว่าที่อยู่ที่ไหนชื่อนามสกุลอีเมลจากนั้นปุ๊บเนี่ยเราไปวางไว้ที่ทางอำเภอเหมือนกันแต่ผมจะบอกว่าอำเภอไหนนะครับผมต้องรู้ก่อนที่อยู่ของคุณที่ไหนแล้วต้องรู้ติดต่ออาจจะติดต่อทางอำเภอว่าผมสามารถจะฝากพินัยกรรมที่ไหนได้บ้างนะอ่าเพราะว่าเป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผมจากนั้น ก็ให้ทาง เมื่อคุณเสียชีวิตไปแล้วนะให้ทางเขาเปิดพินัยกรรมออกมาแล้วก็รู้ที่อยู่ของ ลูกด้วยแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยก็ถ่ายเอกสารให้ลูกคนหนึ่งฉบับเพื่อถ้ามีปัญหาอะไรปุ๊บเนี่ยคุณสามารถลูกชายลูกสาวคุณก็สามารถนะครับอาจจะเขียนสักสองฉบับเอ่อลูกชายเป็นตัวถ่ายเอกสารส่งให้ลูกชายลูกสาวคุณก็ได้ที่ประเทศไทยเมื่อคุณเสียชีวิตคุณจะเขาเขาจะได้รู้ว่าอ้าวแม่เสียชีวิตแล้วนะยังไงต่อยังไงต่อก็ว่ากันไปลูกชายลูกสาวคุณก็ยังมีสิทธิ์ได้ทรัพย์สินเงินทองจากคุณจากต่างประเทศด้วยอันนี้น่าจะทำมากๆสำหรับสาวไทยที่อยู่คนเดียวนะครับผม อ่า ถามค่ะหากมีลูกที่เดี๋ยวก่อนนะ ถามค่ะหากมีลูกที่ต่างประเทศมี สมบัติประเทศไทยจะทำพินัยกรรมให้ลูกได้ไหมได้ครับผม ได้ครับคุณเปาได้ครับต้องเขียนพินัยกรรมให้ลูกนะครับผมแต่ปัญหาก็คือว่าปัญหาคือว่าถ้าเขามีพาสปอร์ตไทยฟังนะครับผมคุณเปาถ้าเขามีพาสปอร์ตไทยนะครับเขามีสิทธิ์ที่จะ ได้ที่ดินทรัพย์สินเงินทองก็คือฝรั่งไม่สามารถที่จะซื้อที่ดินได้การที่ฝรั่งจะซื้อที่ดินได้ต้องผ่านบริษัทฝรั่งจะถือแค่ สี่สิบเก้าเอ่อ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับบริษัทถือห้าหุ้นอยู่ประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะหรือไม่งั้นก็ให้ให้ญาติพี่น้องถือหุ้นไว้แต่ญาติพี่น้องเหลือขายได้อีกนะ นี่คือปัญหาสำหรับคนไทยที่ไม่ให้ลูกถือพาสปอร์ตไทยกลัวลูกชายลูกชายติดทหารแต่คุณก็ต้องคิดว่า ถ้าถือสัญชาติไทยมันมีสิทธิ์ที่ ปก มีสิทธิ์ที่จะมีที่ดินเป็นของตัวเองได้แต่เป็นฝรั่งคอนโดได้นะครับคอนโดได้แต่ที่ดินไม่ได้ อันนี้บอกไปก่อนนะโอเคไหม เอฟ ซี โอเคไหม ไม่ทราบว่าคุณเปาลูกของคุณเป็นลูกชายหรือลูกผู้หญิงครับตอบด้วย นะครับผม ตอบด้วยพินัยกรรมทำได้ไหมได้ครับไม่มีปัญหาทำว่าดีแหละครับผมแต่ทำถามว่าลูกของคุณผู้ชายผู้หญิง ถ้าผู้หญิงไม่มีปัญหาไม่มีการเกณฑ์ทหารแต่ขอให้ถือสัญชาติไทยเท่านั้นน่ะ เนาะถือสัญชาติไทย โอเคไหม ขอให้ถือสัญชาติไทยจะไม่มีปัญหาแต่บางคนกลัวว่าลูกชายตัวเองจะถือสัญชาติไทยเป็นทหารก็แล้วแต่คุณอันนี้คือความพิจารณาของคุณแล้วกันนะครับผมเนาะ สามารถทำพินัยกรรมได้คำถามหากมีลูก ที่ต่างประเทศและมีสมบัติที่ประเทศไทยทำพินัยกรรมให้ลูกได้ไหมได้นะครับผม ได้เนาะ คุณจันวงนะครับสามีเพิ่งเสียชีวิตตอนนี้อยู่ที่อเมริกายังไม่รู้ว่าทำยังไงกันดีค่ะเอกสารต่างๆเลยผมคุณจังจันวงครับผมจินดารัตน์นะครับผม ผมต้องดูเอกสารก่อนว่าเอกสารเป็นไงบ้างเช่นเงิน pension ของสามีคุณผ่านศึกทหารมาหรือเปล่าอะไรต่างๆผมต้องดูหมดเลยครับแล้วต้องทำที่สถานทูตของอเมริกานะครับฟิลิปปินส์นะต้องดูที่นั่นผู้ชายหญิงหญิงหญิงเออหนึ่งเอ่อผู้หญิงหนึ่งคนค่ะถือสัญชาติไทยหรือเปล่า ถือสัญชาติไทยไหม คุณเปล่า ถ้าถือสัญชาติไทยไม่มีปัญหาครับผม ผมแนะนำให้ให้ลูกครึ่งเนี่ยถือสัญชาติไทย แนะนำให้ลูกครึ่งอ่ะคุณอย่ามาบีบบังคับอย่าไปกลัวนะอย่ากลัวไปกลัวว่าเดี๋ยวลูกติดทหารอย่างงู้นอย่างนี้นะครับอย่าไปกลัวนะครับให้ติดให้มาเรียนรู้ไปดีถ้าติดทหารให้เรียนรู้ไปคุณจะเสพข่าวมากนักนะครับถ้ามันติดทหารแล้วมันมีความรู้วินัยติดไปเถอะและเป็นคนไทยมันจะรักประเทศไทยนะครับผมแต่ถ้าติดทหารแล้วนะครับติดติดก็ดีแล้ว มันจะได้ฝึกตัวเองมีวินัยเท่านั้นเอง จริง เอฟ ซี จริงมันได้มีวินัยมันได้แก้ปัญหามันจะได้รู้ว่าประเทศไทยเป็นไงบ้างวัฒนธรรมเป็นไงบ้างอ่อมน้อมถ่อมตนกับผู้ใหญ่มันจะรู้หมดเลยจริงๆคุณอย่าไปกลัวเพราะคนไทยส่วนมากที่อยู่ต่างประเทศจะกลัวทุกอย่างหมดเลย นะครับผม เนาะ โอเคประมาณนี้ด้วยกัน เอฟ ซี ทุกท่านที่เรามาไลฟ์สดวันนี้นะสำหรับ ความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับคุณชายซิแซนที่ตอนนี้ยังไม่ได้ถือสัญชาติไทยก็ทำสัญชาติไทยซะนะครับก็ไปถือสัญชาติไทยค่ะนะครับผมคุณปราวนะครับแนะนำให้ทำทั้งสองคนทำเพื่ออนาคตของลูกคุณเองไม่ได้ทำเพื่อคุณนะทำเพื่ออนาคตของลูกคุณเองถ้าคุณรักลูกคุณถามพ่อเขาบอกเราต้องทำสัญชาติไทยให้เขาจากนั้นเขาจะทำไม่ทำจะไปไม่ไปแล้วแต่เขา นะครับพูดกับสามีดีว่าทำสัญชาติไทยถ้ามีมรดกที่ประเทศไทยฉันต้องการให้ลูกฉันได้นะครับผมแต่เขาจะพาเขาจะไปไม่ไปปัญหาของเขาจบเคลียร์ไหม เคลียร์ไหมครับผม เนาะ อันนี้คือความรู้สำหรับคนไทยด้วยกันนะโอเควันนี้ประมาณนี้ด้วยกันนะสำหรับคนไทยผมบอกแบบว่าถ้าใครมารังแกคนไทยที่ประเทศไทยผมนะครับจะช่วยเองนะครับผมแต่ช่วยให้คนที่ถูกต้องนะครับช่วยคนที่ถูกต้องไอ้คนที่ไม่ถูกต้องผมจะไม่ช่วยนะผมจะไม่เอานะไอ้พวกนี้ผมไม่ชอบนะครับผมถ้าโดนตบตีนะครับผมอย่างงุ่นงี้โทรหาผมได้นะครับถ้าถ้ามาโกหกเท็จผมนะผมไม่ชอบขอให้พูดความจริงเท่านั้นเองครับโอเคคลิปนี้เอ่อคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆแล้วก็คนไหนชอบผมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับขอบคุณมากครับแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆต่อนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ